อ๋อมยังบอกพี่มดเดี๋ยว อ๋อมออกไปแล้วเดี๋ยวอ๋อมไปออกแฉนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะก็ยังบอก ก็ยังคุยกันอยู่เลยแต่ก็วันที่รู้ก็ พูดเลยไม่ถูกอะพยายามถามทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นนะช็อกตั้งแต่วันที่รู้อะฮะเพราะว่าเร็วมากเหตุการณ์เร็วมากงงเพราะว่าทุกอย่างมันเร็วมากนะฮะเขาบอกว่าอ๋อมไปโรงพยาบาลแค่แป๊บเดียวก็เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยยังคิดว่ายังบอกว่าอ๋อมหายแล้วไม่เห็นทักทายกันมาบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยยังบอกคนอย่างแกไม่ตายง่ายๆหรอกแกต้องอยู่กัดกับฉันอีกนานอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกกับทุกคนนะฮะว่าเขาแบบว่าไม่ต้องไปคีโมแล้วนะอะไรเงี้ยไอ้ด้วยความที่เขาบอกเขาไม่ต้องไปคีโมเราคิดว่า เขาหายแล้ว ผมก็ใจหายฮะเพราะว่าเอาตรงๆตั้งแต่อ๋อมป่วยมา ก็คุยกับอ๋อมมาตลอดก็คุยมาตลอดปกติตอนช่วงที่เวลาจะคุยกันคือช่วงที่จัดข่าวใส่ไข่อย่างเงี้ย เพราะว่าอ๋อมเขาอยู่บ้านแล้วเขาก็จะพิมพ์มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ แต่อยู่ดีๆก็ไม่ได้ติดต่อกันสัก2 เดือนมั้งยังคิดว่าอ๋อมดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็ ถามว่าช็อกไหมก็ ช็อกตั้งแต่วันที่รู้อะฮะเพราะว่าเร็วมากเหตุการณ์เร็วมากเพราะว่า เห็นสภาพเห็นเขาไปเที่ยวกับเพื่อนๆเขาได้แล้วเนาะเขาไปเจอกีตาร์เขาไปเจอเพื่อนๆยังคิดว่ายังบอกว่าอ๋อมหายแล้วไม่เห็นทักทายกันมาบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดที่คุยกันหลังจากตอนที่อ๋อมเขาออกจากโรงพยาบาล
มดดำคุยกันตลอดนะฮะคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้อ๋อมยังบอกพี่มดเดี๋ยว อ๋อมออกไปแล้วเดี๋ยวอ๋อมไปออกแฉนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะก็ยังบอก ก็ยังคุยกันอยู่เลยแต่ก็วันที่รู้ก็ พูดเลยไม่ถูกอะพยายาม ถามทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่ายัง งงนะมันงงเพราะว่าทุกอย่างมันเร็วมากนะฮะเขาบอกว่าอ๋อมไปโรงพยาบาลแค่แป๊บเดียวก็เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอ๋อมเป็นคนให้แม่เรียกรถพยาบาลด้วยซ้ำไป
พี่มดเจอพี่อ๋อมล่าสุดเมื่อไหร่
มดดำไม่ได้เจอกันมาเป็นปีแล้วนะฮะเพราะว่าจริงๆไม่ได้เจอกันมาเป็นปีแล้วแต่คุยกันทั้งวันน่ะก็คือ
มีการส่งกำลังใจทางไลน์ตลอด
ก็คุยกันตลอดคุยอย่างน้อยเช้ามาก็แกเป็นยังไงบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือก็ยังบอกคนอย่างแกไม่ตายง่ายๆหรอกแกต้องอยู่กัดกับฉันอีกนานอะไรอย่างเงี้ยก็
มีไล่อ่านไหมคะพี่มดดำว่าแบบครั้งสุดท้ายที่เราคุยกันกับเขาเขาบอกว่า
มดดำคุยเขาหายไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเอง ก็เมื่อกี้ยังแอบถามคุณแม่ว่ามดดำนึกว่าเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าอ๋อมดีขึ้นเพราะว่า เหมือนคนคุยกันทุกวันน่ะ คุยกันทุกวันไม่คุยแต่ส่วนใหญ่คุยโดยตรงไม่คุยโดยตรงก็สมมติหายไปแป๊บนึงก็จะถามกีดหายไปไหนอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะก็คือเหมือน เราเหมือนให้กำลังใจอะไรได้ก็ให้กำลังใจนะตอนนั้น
มีคำถามไหมคะพี่มดดำว่าเอ้ย2 เดือนจากที่พี่อ๋อมเคย
คิ
ทักว่ามา
ดว่าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวคงกลับมาทำงานแล้วเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่คุยกันมาเขาจะพูดถึงว่าพี่เดี๋ยวผมหายแล้วว่าพี่อย่าไปบอกใครนะว่าผมเป็นอะไรคือเขา เขาไม่อยากให้ใครรู้เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาหายไปแล้วเดี๋ยวคนจะไม่ค่อยกล้าจ้างงานเขาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกโอ๊ยแกรักษาตัวให้หายก่อนเถอะวินาทีนี้อะไรเงี้ยก็ได้แต่ คุยกันอยู่อย่างนี้ แล้วก็เขาก็จะคอยเหมือนอัปเดตอาการอ่ะ พี่มดวันนี้ผมยิงคีโมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ล่าสุดคืออาการดีขึ้นมาก
ก็ดีขึ้นจนคิดว่าหายแล้วด้วยซ้ำไป
บอกพี่มดว่าหายไปแล้วใช่ไหม
ก็ถ้าเขาบอกกับทุกคนนะฮะว่าเขาแบบว่าไม่ต้องไปคีโมแล้วนะอะไรเงี้ยไอ้ด้วยความที่เขาบอกเขาไม่ต้องไปคีโมเราคิดว่า เขาหายแล้วเพราะว่าอ๋อมเป็นคนที่แข็งแรงมากแล้วก็ ไม่เคยอ่อนแอให้ใครเห็นน่ะ คือแม้กับขั้งกับตัวเราเองเราคุยกับเขาทางไลน์อ่ะเจ็บป่ะไม่เจ็บพี่มดอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ไม่ ถ้าพูดไปพูดมาก็จริงนะว่า2 ปีเนาะ
ตลอดเวลาเขาคือสู้มาก
เขาก็ไม่เคยบอกว่าเจ็บ เขาก็ไม่เคยบอกว่าเขาไม่สู้อ่ะเขาก็สู้มาตลอดอะไรเงี้ย
ภาพจำที่พี่มดจำภาพพี่อ๋อมได้
มดดำอาจจะเจออ๋อมตั้งแต่อ๋อมก่อนเข้าวงการบันเทิงก่อนที่อ๋อมจะไปอยู่โพลิพลัสตั้งแต่เจอกับอ๋อมใหม่ๆตั้งแต่อ๋อมใหม่ๆยังจำได้ว่าแบบว่า <laughs> ลูกน้องมดดำอ่ะเป็นคนเอาอ๋อมไปขาย 50,000 บาทให้ไปขายสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ อาจจะเจอกันตั้งแต่ตอนนู้นอ่ะยาวนานมากนะฮะ ก็จำกันมาตลอด ไม่ถึง30ไม่ถึงสิสัก20อะไรอย่างเงี้ยสักก่อนที่ก่อนอ๋อมจะเข้าโพลิพลัสอ่ะ ก็คือก็รู้จักกันมาตั้งแต่อ๋อมเป็นเด็ก casting เป็นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยรู้จัก ก็รู้จักมานานนะฮะ แล้วก็เป็นคนเดียวที่แบบว่า เหมือนแบบไม่ต้องเจอใครก็ มันก็เจอทีไรก็มันก็เหมือนเดิมเป็นคนที่ทุกอย่างเหมือนเดิมเป็นคนที่ เอาจริงนะบางที ถ้าวันนั้นแบบว่าอย่างโซบีอยู่มดดำวันที่อ๋อมไปอย่างเงี้ย ก็จะรู้ว่าแบบปกติ ไม่ค่อยเสียน้ำตาให้ แบบว่าจริงๆนะแต่แบบว่ากับอ๋อมนี่คือหนึ่ง ช็อกมากกว่าแต่เราก็รู้มาตลอดว่าเขาป่วยอะไรเงี้ยเขาป่วยคือรู้มาตลอดแต่ก็ ไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาถึงเร็วใช้คำว่าเร็วดีกว่า
เมื่อกี้พี่มดได้มีโอกาสไปบอกอะไรกับพี่อ๋อมเขาว่าไง
ก็บอกกลับให้สบายไม่ต้องเจ็บแล้วอะไรเงี้ยเพราะก็ เขาผ่าตัดมาเขาก็เจ็บเจ็บเจ็บแต่ไม่เคยบอกเราอะไรเงี้ยเขา แต่ก็คืออย่างที่ว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาเราก็ยังรู้สึกเอ๊ะ จริงๆทำไมเราน่าจะเอะใจตั้งแต่2 เดือนอยู่ดีคนเคยคุยกันแล้วหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเราพลาดโอกาสตรงนั้นไม่ได้
ใช่มันรู้สึกไม่เพิ่งมานั่งคิดได้เมื่อกี้นะว่าตอนสวดว่า เออว่ะทำไมเราไม่เอะใจว่าคนเคยคุยกันแล้วแบบอยู่ดีหายไปแบบว่า หายไปช่วงหนึ่งเลยอย่างเงี้ย เขายังไปบอกกับโทรศัพท์ไปคุยกับโปรดิวเซอร์คชาภาอยู่เลยว่า อย่าไปบอกพี่มดนะว่าอะไร ว่าเขาไม่ต้องยิงคีโมแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเรา เราก็เพิ่งมารู้อะไรเหมือนแบบตอนหนังตอนจบอะแล้วมันเพิ่งมาเฉลยอะไรหลายๆอย่างก็ยิ่ง อึ้งยิ่งมีเหตุการณ์อะไรที่อึ้งไปอีกเยอะอะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ